โซกะ
สุกาเดี๋ยวเดินทาง
ได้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 
โอเคโอเค <laughs> เกือบเอาดิบละ เป็นซุกเป็นดิบ กับต้มนะกันนะ
ได้ ครับ
ต้มขายมากี่ปีแล้วลุง
ยี่สิบแล้วครับ
เป็นคนเป็นคนเอ่อบ่อเกลือ
มันบ่อเกลือแล้วครับ
โดยกำเนิดเนาะ
กำเนิดครับ
โอ้เกิดที่บ่อเกลือ ทำไมไม่ไปต้มเกลือขายเหมือนเขา เออ
ชอบ
<laughs> เออนี่อันนี้ต้มงา ต้มต้มจีนฮะต้มจีนอ๋อคั่วคั่วก่อนคั่วก่อน มาแล้วครับมาแล้วต้มครับต้ม ต้ม แล้วก็ลาบจีนควายต้มควายกะลุง ต้มก็เป็นต้มควายครับ อ่ะเดี๋ยวลองชิมเบิ่งครับ เอา มือเสามือนี้จัดหนักเลยจักหน่อยครับที่ร้านลุงเป่งลุงเป่งนะครับมาบ่อเกลือร้านอร่อยที่สุดเลยมันมันน้อยังบ่ได้ซิมเลยครับ นี่ฮะ ต้มครับต้มจีนควายต้มจีนควาย
ยังก็ใส่เนาะ
เคยแล้วมาใช่ผมเนาะ คำฟ้าคำฟ้ามาคือ อืม โอเค อยู่ข้างบนพุ่นเนาะ
กินบ่เบิดห่อ ไปกินระหว่างทาง
ใส่ถุง
ไอ้ถุง เอาครับไปแล้วครับโอ้บ๊ายบายสวัสดีสวัสดี ได้ เอาไปกินระหว่างทางครับ เอ้ยห่อลาบไป ร้านลุงเป่งเด้อแซ่บสุดนะครับลำสุดในหน้าบ่อเกลือ ผมไปหามองเติมน้ำมันครับ โอ้มันมีมองพักซ้ายมือ ไปครับเดี๋ยวไปสปันต่อฮะ เส้นทางไปสปันเดี๋ยวผมจะให้เบิ้งเส้นทางไปสปันครับ นี่แหละครับด้านหน้าผมนี่ฮะ โอ้ อาหารเครื่องดื่มของฝากซ้ายมือครับ กับวิวธรรมชาติบัวแก้วกาดก้อม บ้านห้วยโป่ง กะความเจริญเข้ามาครับนักท่องเที่ยวเยอะขึ้น บ้านกันจากใกล้สปัน บ้านสปันนะครับไปแล้วครับ บ้านสปัน เอาละครับผมมาฮอดแล้วครับสปัน ไม่กล้ากินกาแฟเลย อ๋อเป็นหมู่บ้านน้อยๆครับ ก็ ที่โดดเด่นของสปันก็คือเรื่องของธรรมชาติภูเขาอยู่บนสูงครับ มองว่ายายตาโอ้สปันเดี๋ยวนี้แบบ คนในเมืองนะครับทุกคนก็แสวงหาฮึบ แสวงหาธรรมชาตินะครับมีร้านอาหารอุ๊ยร้าน ปั๊มน้ำมันก็มีโอเคเดี๋ยวเติมน้ำมัน นะครับที่สำคัญก็คือนะครับ ทางนาคุณครับคือความงดงามที่ธรรมชาติได้ แต่งเติมให้สปันนะครับมีความงดงาม ทางพุนมีน้ำตกนะ ผมจะพาดูนะครับบ้านสปันนะฮะบ้านสปัน นี่คือบ้านสปันนะครับ ผมว่าเป็น กลายเป็นสังคมในเมืองไปแล้วนะครับบ้านที่อยู่ ห่างไกลจากตัวจังหวัดห่างไกลจากกรุงเทพนะครับ กะ ได้ถูกจัดสรรนะครับ ให้ธรรมชาติ ให้ธรรมชาตินะอยู่คู่กับ เอ่อคนเฮาได้นะครับ คนเฮากับมาเสพเอาธรรมชาติ คืออะไรอ่ะดอยอิงดาว เดี๋ยวผมจะวนไปให้สุดก่อนครับ มีอะไร วัดสปัน อ๋อ <laughs> เอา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  <laughs> สาวสปันกะ โอเคครับ ด้านหน้านี่คือวิวธรรมชาตินะครับที่ นักท่องเที่ยวทุกคนรวมถึงผมนะครับที่แสวงหาถึงธรรมชาตินะครับด้านหน้าคือภูเขานะ ภูเขาลูกนี้แหละนะครับที่ทำให้สปันนี้โด่งดังนะฮะ ก็คือธรรมชาตินะครับ นี่แหละครับคือสปันนะครับ ทุกๆคนนะครับผมว่าต้องการธรรมชาติ แสวงหาธรรมชาตินะครับแล้วก็ความเงียบสงบสปันนะฮะได้สร้างสรรค์ให้แล้วนะครับว่าจะเป็นภูเขาที่มีความสูงชันนะครับกับวิถีชีวิตของชาวบ้านนะครับ ที่ เอ็ดเกษตรกรรม ว่าจะเป็นเทิงภูเขาหรือว่า นี่ครับที่ราบ กะเดี๋ยวนี้สปันเปลี่ยนแปลงไปครับ ตามความต้องการนะครับของมนุษย์เรา ก็มี เอ่อ กระโจมที่พักรีสอร์ท ผุดเกิดขึ้นมานะครับ เห็นชาวบ้านส่วนมากเขาก็จะ ปลูกเอ็ดไฮข้าวโพดปลูกข้าวนะครับ ก็ดีครับที่ได้มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเอ็ดให้ชาวบ้าน กับเปลี่ยนวิธีการดำรงชีวิตนะครับ จากเอ็ดไฮเอ็ดนากับมาเปิดร้านขายของนะฮะ ขายของช่ำขายของฝากนะครับ เวลาว่างก็มาปลูกผักนะฮะ ทำไร่ทำนาได้นะครับ เอาละครับนี่แหละครับคือสปันนะครับเป็นพื้นที่ที่มีความสวยงามนะครับบอกไว้ก่อนว่าสปันนี้ขายตัวของเขาเองนะครับโดยธรรมชาติและขุนเขาที่ล้อมรอบนะครับ นี่แหละครับธรรมชาตินะครับมนุษย์เท่ากับแสวงหาธรรมชาติอยู่แล้วนะครับรวมทั้งผมนำนะฮะได้เห็นธรรมชาติที่งดงามกะโอ้โหสุดยอดเลยครับเอ็ดให้ ชุบชีวิตเฮา ขึ้นมาอีกใดเธอหนึ่งนะครับโดยการมาเติมพลังกับธรรมชาตินี่แหละนี่แหละครับเขาเขาเรียกว่าพลังแห่งธรรมชาติที่สามารถที่จะเติมชีวิตเฮาให้เฮาอยู่ต่อในโลกใบนี้อย่างมีความหวังต่อไปนะครับที่สปันนี้ก็สามารถมาชาร์จพลังงานได้นะครับพลังงานชีวิตนะครับสำหรับมื้อนี้ผมจะต้องออกเดินทางจากสปันไปที่เปียงซอนะครับสามสิบเอ็ดกิโลเกิดมาผมก็เคยได้ไปแล้วนะครับติดตามเส้นทางการเดินทางไปพร้อมกับผมครับ อ๋อสวัสดีครับเจอที่บ้านเฮาครับนี่ครับ
อ่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
มาแต่บ้านไหนว่าลิศบ่
อยู่วริชภูมิบ้านตาดภูวง
โอ้ บ้านพระธาตุภูวง
บ้านตาดภูวง
ตาดภูวง
ครับ
โอ้
หุบเขาเจ้าสำราญเขานะ
หุบเขาเจ้าสำราญมาดนแล้วบ่
โอ้อยู่นี่เกือบเศร้าปีแล้วครับ
โอ้มาเปิดรีสอร์ทซื้อรีสอร์ทหยังไทยบ้านเฮามาพัก
ครับอ่านกขมิ้นชมหมอกครับ
นกขมิ้นชมหมอก
ครับผม
โอ้รีสอร์ทที่อันอันเพิ่นชื่อคอมเพนเด้อ
<laughs>
<laughs> รีสอร์ทเรางามอยู่ครับงามครับไปเบิ่งได้ครับนะครับ
ครับ
ติดตามเอ่อ
อ่าติดตามเพจกับอ่า
ติดตามเพจอะ
ไอของนกขมิ้นชมหมอกเลยครับ
นกขมิ้นชมหมอกเป็นเจ้าของรีสอร์ทครับนี่
ครับ ครับผมเบอร์โทรกับศูนย์เก้าสามครับสองสามศูนย์สองสี่สี่หกครับ
อ๋อ ศูนย์เก้าสาม โอเคตามนี่นะ
ครับผม
อ๋อมาเจอไทยวาลิต <laughs> ผมผู้ไทดำ
ครับผม <coughs> โอเค
Adventure นะครับไปติดตามเพจใดนะครับ
โอเคครับ
ที่ใดบ่ได้ไปภาคของเจ้าเนาะ
ครับ
<laughs> เอาไว้โอกาสหน้าครับสวัสดีครับ
โอเคโอเคครับผมครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ เอาก็ยังมาป้อคนบ้านเดียวกันอีก <laughs> ร้อยกะ มาสปันครับ นี่แหละครับเราก็จะได้เติมที่ปั๊มเชล ปั๊มเชลตาอะไรเนี่ย ปั๊มปั๊มตาหยังเจ้าชื่อหยัง
ไหน
มีปั๊มเดียว
ครับปั๊มปตท
ปั๊มปตท <laughs> ปั๊มปตทเกือบทุกที่เลยนะครับโอ้นะครับเป็น สะพานไม้ ชาวบ้านเอาเทียนมาเขาเอาเทียนมาตั้งไว้อย่างนี้ น่าจะประดับประดาเป็นนักท่องเที่ยวมากกว่า โอ้ มันมีป่าก็ <laughs> มันจะมีก็ป่าน่ะ ป่าตัวน้อยกะ โอ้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 โย โอ้มันจะปะ อ๋อทางพุ้น ทางพุ้นก็เป็นม่องพักรีสอร์ทเนาะทางพุ้นเนาะ อ๋อ ได้ปลาหยังกะ
ในชักบัวเตือ
บ่ได้จักตัวก็ โอ้ <laughs> เอาละครับนี่คือระหว่างทางนะครับผมก็ มีโอกาสเห็นชาวบ้านนะครับ หาปูหาปลาอยู่กับแวะเบิ่งจักหน่อยนะครับเพราะว่าเออเป็นแม่น้ำที่สวยมากๆเลยนะครับ แม่น้ำที่สวยมาก อีกอันนึง ฮะเขาเปียงซอดีก็ จักไปทางไหน มันต้องไปเลี้ยวขวา สวยครับ ภูเขานะพุ่นก็งาม โอ้ เฮ้ย ถามว่า เมื่อยบ่โอ้เมื่อยครับ <laughs> เมื่อยอยู่ครับ ขับรถแหวกโค้งนะฮะ หามอง น่าจะหามองหนังพักก่อนจักหน่อยนะฮะหรือว่ายิ่งยาวเข้าไปที่เปียงซอเลยไปพักญี่ปุ่นนะครับไปนั่งพักจักหน่อยแล้วก็ งีบจักงีบหนึ่งตื่นมาขี่รถออกมาต่อครับ อาจจะบ่พักที่เปียงซอ หมู่บ้านอย่างน้อนี่เนาะ วังน้ำ วัง วังน้ำว่าวันว่า โอ้ยพักก่อนครับ โอ้ย พักก่อนนะ โอ้ตรงนี้ก็วิวงามครับ มีจุดเช็คอินเหรอเลี้ยวซ้ายคืออะไร กระบูกันครับผมกะ หากเคยมาเส้นนี้นะครับเส้นนี้มันจะไปโผล่อำเภอเฉลิมพระเกียรตินะครับ อ่าผมต้องหาทางเลี้ยวขวาเข้าไปที่บ้าน เปียงซอนะครับอันนี้บ้านอย่างน้อนี่เนาะ อ๋อ สักงีบหนึ่งนะครับ นอนพักสายตาก่อนแป๊บหนึ่งนะฮะ โอ้ย เย็นสบาย โอ้ย ง่วงนอนเหมือนกันหากาแฟ หา ห้องน้ำวัดครับใส่ห้องน้ำส่งซะเลย โย่ พอแล้วครับนี่แหละครับทางเข้าหมู่บ้านเปียงซอนะครับเข้าไปทางนี้แหละ แหวกเข่าไปนะฮะ ไปเปียงซอตั้งใดกะ
ไปเป็นไปทางนี้เลยค่ะ
ไปทางไหน
ไปทางนี้เลยค่ะ
ทางนี้มันมีแต่เขากะ
ค่ะต้องขึ้นดอยฝั่งนี้เลยค่ะ
เลยคะ
ค่ะ
เรียนอยู่เปล่าเนี่ย
ปห้าค่ะ
ปห้ากะ โอ้ ต้องไปอีกนู่นเนาะอีกไกลปะ
ไกล ไกลค่ะ
ไกลก้านะ ป้า <laughs> ก็เป็นเด็กน้อยนะครับนักเรียนที่เรียนอยู่โรงเรียน บ้านอะไรเนี่ย
โรงเรียนบ้านคุณน้ำน่านค่ะ
อ๋อขุนน้ำน่านอืมปห้าแล้วเนาะแต่งตัวสวยจังเลย นี่ได้ออกกล้องด้วยนะเนี่ย เดี๋ยวต้องเข้าไปครับด้านในนะฮะอีกสักประมาณสัก ยี่สิบโลถึงกะ ถึงกะ ถึงกะน้องๆ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวต้องเดินทางเข้าไป อีกนู่นแหละไม่รู้ว่ามันกี่กิโล ไป โอ้โห นี่แหละครับทางไปเปียงซอ สุดยอด ซ้ายนี่เหวนะฮะซ้ายนี่เหว มีกระท่อมนำ โอ้ สูงครับ โอ้ สูงมากเลยเปียงซอใกล้จะฮอดแล้วครับ อันนี้น่าจะเป็นฉางข้าวนะครับฉางข้าวของ ชาวบ้านแถวนี้ น่าจะเอาข้าวโพดมาไว้นี้ก่อนที่จะเอาไปขายข้างใต้นะฮะ วิวงดงามมากๆเลย เออเหอะ โอ้ เหนื่อยเหมือนกัน อันนี้บ้านเปียงซอนะเปียงซอกะ โอ้มาฮอดแล้วกะเปียงซอ ไกล
ทางทางลำบาก
อันนี้สุดๆเลยนะร้านมีมากไก่ปานนี้ก็ยังมี เซเว่นอีเลฟเว่นนะอยู่ครับเป็นร้านมินิมาร์ทนะฮะผมจะนั่งพักอยู่นี่จักหน่อยนะฮะ เมื่อกี้ขี่รถเข้ามากะ โอ้สุดยอดเลยครับบ้านคนครับ มีแต่หลังงามๆเลยเนาะเข้ามาไกลครับเดี๋ยวยังไงขึ้นมากินข้าวกินข้าวครับกินข้าว สักก่อน อันนี้สั่ง อาหารตามสั่งไปฮะ เดี๋ยวผมนั่งพักก่อนจักหน่อยนะฮะ โอ้ผมว่าน่าจะเป็นจุดสูงอีกจุดหนึ่งนะครับที่บ้านเปียงซอ ภูเขาสุดลูกหูลูกตานะครับ ทางใต้นี่เขาจะเอ็ด หะไร่นะครับเอ็ดไฮ เอ็ดไร่ทำนา ผมอาจจะบ่ได้พักที่เปียงซอนะครับน่าจะตีรถ กลับนามื่นเลยนะฮะ พาเบิ่งบรรยากาศนะครับนี่แหละครับบ้านเปียงซอ ที่ผมไปนั่งกินข้าวมาเมื่อกี้นี่นะครับอันนี้ผมขี่รถขึ้นมาอีกเขาบอกว่าขี่ขึ้นมาจะเห็นวิวงามๆนะครับ ก็โอเคอยู่ครับภาพยักย้อนแสงเล็กน้อยแต่ก็ มีทิวเขาเรียงรายสลับซับซ้อนนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นเล้าเอาไว้เก็บข้าวโพดนะครับของชาวบ้าน เพราะว่าอย่างนี้ผมเห็นนี่เปลือกข้าวโพดเออแกนข้าวโพดทั้งหมดเลยเนี่ย เป็นเล้าเอาไว้เก็บข้าวโพดนะครับ เพียบเลย ช่วงนี้ก็เพิ่งจะเก็บเกี่ยวข้าวโพดไปครับ เบิ่งอีกมุมหนึ่ง ทางลงมันยะครับผมก็เลย ยืนเก็บบรรยากาศก่อนดีกว่านะครับ ก่อนออกจากบ้านเปียงซอนะครับ กำลังนี่ครับกำลังเอ็ด เอ็ด เออน่าจะเป็นพวกร้านกาแฟกาแฟกันอยู่ครับ ต้อนรับนักท่องเที่ยว ที่มักธรรมชาตินะครับ เดี๋ยวผมต้องออกจากหมู่บ้านเปียงซอนะครับ เส้นทางการเดินทางของผมก็น่าจะมาสุดที่วงนี้แหละนะฮะแล้วก็เดินทางย้อนกลับไปที่เอ่ออำเภอนามื่นต่อนะครับ ก็น่าจะแลนอีกถนนอีกเส้นหนึ่งที่ผม บ่เคยไปคือกันนะครับ น่าจะลงไปทางใต้อย่างเดียวเลยตอนนี้ อ๋อทางก็เสมียนมันมายะครับ เบิ่งเอารถครับเนี่ย โอ้โอ้ อ๋อ โอ้โอ้ โอ้คันบ่แม่นวิบากนี่ จะปวด มืออยู่เด้อ สร้างอันยังเนี่ย ร้านกาแฟวะ
ไม่ใช่ครับสร้าง ที่ขายของ
โอ้ขายของ เหลือแต่ถนนเนาะ <laughs> ถนนโอ้ยากกันละ ยากก็ถนน
รถเดียว
สุดยอดเนาะ โอ้เดี๋ยวคนก็จะมาเที่ยว เนี่ยน่าจะมาเที่ยวเยอะอยู่
เออ
เตรียมตัวไว้
ขายของแล้ว
<laughs> โอ้ยพอๆกับสะปันเลยเออสวย
ข้างหน้าจะเป็นลาน
ครับ ข้างล่างนี้อ่ะเป็นร้านกาแฟ ขายของ
เป็นที่ท่องเที่ยว
อ๋อ อืมอ่ะ เบิกบุกเบิกครับบุกเบิกเห็นกำลังบุกเบิกกันอยู่ สุดยอดวิวสวยมากทางไหนประเทศลาวฝั่งนู้นบ่
เนี่ยนี่นี่หลักอ่ะ
โอ้ข้างหลังนี่บ่อ๋อไม่ใช่ฝั่งนี้โอเค
เนี่ยขึ้นไปนี่คนเดียว
ขึ้นไปนี่ก็ลาวแล้วอ๋อ ขึ้นไปนี่ก็ประเทศลาวแล้วแขวงเอ่อไซยบุรีครับ แขวงไซยบุรีขึ้นไปนี่โอ้ไม่ไกลเนาะ นึกว่าไกล <laughs> โอเคครับขอบคุณมาก
ขึ้นไปหลัก
กลับแล้วกลับหน้าหมื่น กลับหน้าหมื่นสองร้อยกว่า อ๋อ ครับกะนี่นี่นี่ยางครับเข่านี่ครับนี่กระฮอดแล้วครับแขวงไซยบุรี บ่ไก่ครับ ยะอันยังข้าวโพดกันนี่ ใช่ข้าวโพดกะ ข้าวโพดกะนี่ ข้าวโพดเนาะ หลายกะปีนี้ บ่หลายเนาะ เลี้ยงลูกหรือเลี้ยงหลาน ลูกหรือหลานข้างหลัง หลานโอ้ ลูกเอา มาให้ โอ้ภูเขาทั้งนั้นเลยฮะ บ้านอีหยังน้อ <laughs> บ้านเวน บ้านเวนครับ โอ้ เอาจอดเบิ่งจักหน่อยฮะ โอ้โหสวยมากครับบ้านเวน มันเป็น มันเป็น ทุ่งนานะครับเป็นทุ่งนา ยาวไปจนฮอดพุ่นเลยครับ เด็กๆบ้านนั้นยังเนี่ย เวนน่ะ เอาเหรอบ้านเวนจริงๆ บ้านเวนจริงๆครับ นี่คือบ้านเวน เอา จอดดูสักหน่อย